อดอย่างถูกวิธีสุขภาพดีแน่นอน ตั้งแต่ทำ fasting มาเนี่ยนะครับแทบจะไม่ป่วย หรือเรียกว่าไม่ป่วยเลยนะครับน้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกภัย หรือแผ่นดินไหวนะครับไปฝึก fasting ไว้ มันจะเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจแล้วก็แข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา fast ได้10 วันเนี่ยผมว่า emergency ทุกอันนะเรารอดหมดนะครับ fasting จะยิ่งเป็น super power หรือพลังพิเศษของเราสุดๆเลยครับไม่ใช่แค่เป็นแพทย์ธรรมดานะฮะแต่ยังเป็นแพทย์ที่เคยทำ fasting ประจำแล้วก็เชี่ยวชาญด้าน fasting ด้วย
ตรงนี้แหละครับจะเป็นสิ่งที่เราใช้ในการสังเกตนะครับถึงสมดุลของเรานะครับว่าลักษณะของเราเป็นยังไงนะครับ ซึ่งลักษณะแต่ละธาตุมันจะมีความเป็นลักษณะเฉพาะนะครับ อย่างเช่นธาตุไฟคือความร้อนธาตุลมคือความไหวธาตุน้ำคือความอิ่มเอิบอาบซึมซาบนะครับอย่างที่ธาตุดินคือความแข็งแรงเป็นที่ตั้งนะครับ ถ้าเรานึกถึงภาพธรรมชาติเป็นแบบนี้เป็นตัวตั้งแล้วครับ เวลาเราจะปรับอะไรก็ตามที่เราเห็นว่าส่วนนั้นๆเนี่ยมันไม่ปกติอย่างที่มันควรเป็นความสมดุลของธาตุเนี่ยมันจะสื่อถึงอาการได้ แล้วก็จะสัมพันธ์กับเรื่องของวิธีการแล้วแหละว่าเราจะปรับตรงธาตุตรงนี้ตรงนั้นยังไงได้บ้าง
จึงอยากจะฝากเอาไว้ว่าสุดยอดแห่งยาคือการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง